เอานะเดี๋ยวผมโยกให้พร้อมแล้ว ก่อนผมจะพูดต่อมีคนสำคัญท่านหนึ่งมาให้ท่านพูดนิดหนึ่งแล้วผมจะกลับมาพูดเรื่องมันๆแล้วเรื่องช็อกคนทั้งประเทศให้ฟังวันนี้เชิญพบกับท่านพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรของเราครับ นามสกุลนี้รับประกันยี่ห้อใช่ไหมพี่น้องครับ อ้าว มาแล้วครับถึงเวลามาก็ต้องมา
สวัสดี มวลมหาประชาชน ให้กำลังใจอยู่ข้างหลัง ตลอดเวลา ติดตามสถานการณ์พวกท่านตลอดเวลา เห็นว่าพวกท่าน มีน้ำใจอันประเสริฐสุด พวกท่าน น่ารักที่สุด ก็ขอให้กำลังใจทุกๆท่าน ผมมาวันนี้ มาให้กำลังใจ อยู่หลังเวที ปรากฏว่า แกนนำบอกว่า ไม่ได้ พวกพี่น้องมวลมหาประชาชนอยู่ข้างหน้าเนี่ย ก็อยากได้กำลังใจจากผมเหมือนกันจริงไหมครับ ที่มาวันนี้ ก็มีเรื่อง ก็ไม่ได้มาพูดเรื่องต่อว่าใครนะครับแต่มาให้กำลังใจแล้วก็ พูดเกี่ยวกับทหารนิดหน่อย พี่น้อง จะมีวันหนึ่งซึ่งจะมีผู้นำ ให้ท่านหันหน้าไปทางโรงพยาบาลศิริราช แล้วกล่าวถวายพระพรพร้อมกัน นี่แหละมวลมหาประชาชนจงรักภักดี เราแสดงให้เห็นว่าเรามีความจงรักภักดี เพราะทหารที่จงรักภักดีต้องอยู่ข้างประชาชน ก็ขอกล่าวสักนิดหนึ่ง ที่ทหารทั้งหลาย ที่ดูแล ที่ถูกเขาใช้ ให้ทำอะไรก็แล้วแต่ โดยเฉพาะหน่วยทหาร หลายๆกองพัน ท่านไม่ได้มารบกับประชาชนท่านมาช่วยเหลือประชาชน หน้าที่ของทหารมีระบุไว้ในธรรมเนียม เพราะฉะนั้น จากที่ท่านได้ทำ ประพฤติตัว ตั้งแต่เริ่มการชุมนุม ท่านทำตัวได้ ใช้ได้ แต่ขอติงไว้นิดนึง หน่วยทหารใดก็ช่าง ไม่ว่ายานพาหนะติด กองพันอะไรก็ต้องติดกองพันนั้นอย่าไปปิด ไปลบ แสดงว่าเริ่มไม่มีความจริงใจ ครับผมขอเตือนแค่นั้น แล้วก็ เห็นใจพี่น้อง ว่า อยู่กันจำนวนมาก เดิมก็สงสัยว่าทำไมอยู่กันได้ เราอยู่ด้วยใจใช่ไหมครับท่าน น่ารักจริงๆแล้วก็ ฝากขอบคุณแกนนำแล้วก็ พี่น้องที่อยู่ข้างบน เวทีนี้ขอให้กำลังใจ และก็กำลังใจนี้จะมีตลอดไปไม่มีวันเสื่อมคลาย ขอบคุณครับ
ครับพี่น้องครับ เป็นนามสกุลที่ถูกเหยียบย่ำซ้ำเติมมาตลอดใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะครับ พอดีอยู่ข้างหลังผมนี่พี่น้องครับ ใครเป็นใครก่อนผมจะพูดผมอยากแนะนำเพราะอะไรรู้ไหมครับ อยู่ด้านหลังผมนี่มีชื่อหน้าอกว่า111คือ111คนที่ถูกอำมาตย์ฆาตกรโหดตัดสิทธิทางการเมือง5 ปี บวกกับอีกรุ่นหลัง109คนรวมแล้วอำมาตย์มันฆ่าทิ้ง200ศพให้ไอ้มาร์กเหยียบศพขึ้นเป็นนายก200ศพที่ไอ้มาร์กเหยียบขึ้นเป็นนายกวันนี้มีตัวแทนมาบางส่วนผมจะให้พี่ประชาธิปไตยคำสิงห์นอกแนะนำว่าเป็นใครบ้างที่ถูกสังเวยจากอำมาตย์ที่มันฆ่าโหดณวันนี้เชิญครับ
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องนักรบของประชาชนที่แท้จริงคือเสื้อแดงครับพี่น้อง นักรบเพื่อรักษาระบอบประชาธิปไตยอันทันสมัยที่สุดในโลกคือพี่น้องนปช.
ทหารพี่น้องที่เคารพครับ แต่ก่อนทหารฆ่าลูกหลานของพวกเราคือ14 ตุลา แต่วันนี้ถ้าทหารจะฆ่าพี่น้องประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศเป็นพ่อเป็นแม่ของคน14 ตุลาฆ่าไม่ได้เด็ดขาดครับพี่น้องครับ ท่านจะเป็นนักรบของประชาชนหรือไม่ ท่านกลับใจท่าน ถ้าท่านจะเป็นนักฆ่าประชาชนท่านไหลตายคืนนี้ทุกคนทหารเอ๋ย พรรคร่วมรัฐบาลก็เหมือนกันครับ ผมฝากไปบอกพรรคร่วมรัฐบาล ทั้งที่เนรคุณทรยศคนอีสาน ไปให้โจรฉี่คอครับพี่น้องแต่ก่อนพี่น้องประชาชนได้ยินคนอภิปรายในสภา บอกว่าพายเรือให้โจรนั่งเดี๋ยวนี้มันหนักกว่านั้นครับพี่น้อง ไอ้พวกเนรคุณทรยศพรรคร่วมรัฐบาลเดี๋ยวนี้ให้โจรฉี่คอ พวกเรามาให้กำลังใจนักรบของประชาชนนักรบของประชาธิปไตยและผู้ที่จะต่อสู้คืนความเป็นธรรมให้นายกทักษิณชินวัตร พี่น้องครับไอ้พวกคมช.คนมันชั่ว มันเข้า